พยาบาลประจำโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกท่านหนึ่งค่ะ
ไหนคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BPHQ ค่ะ
BHQ อยู่ไหนคะ
เข้ามา ร่วมงานประชุมในวันนี้ ซึ่งภายใต้หัวข้อเรื่อง Trusted Expert Advanced Maternity and Newborn Care ทั้งนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานนะคะ คณะวิทยากรรวมถึงทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะคะ ของมารดาแล้วก็ทารกในครรภ์ในระหว่างโรงพยาบาลที่อาจจะเป็นทั้งในเครือหรือว่านอกเป็นเวทีที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์รวมถึงที่แชร์อย่างเป็นทางการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะแพทย์
ครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริ
อีกรูปหนึ่งนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
แม้ว่าจะนิดเดียวเราก็ไม่สบายใจแล้วใช่ไหมครับ แต่โรคบางโรคเนี่ยเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษา ผู้บรรยายใน session แรกนะครับ ครับผม เสียชีวิตมีชีวิตอยู่ได้ แต่ก็ต้องให้ intervention ตลอดครอบครัว ต้องมีประวัติครอบครัวเท่านั้น มีประวัติครอบครัวคนเป็นโรคพันธุกรรมถึงควรตรวจนะครับภาพนี้นะครับเป็น pedigree ของราชวงศ์ของประเทศลักเซมเบิร์กอายุประมาณ 20 ต้นนะครับ ก็คือ 22 นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยผม ไม่จะไม่ให้ลูกเป็นโรคเหล่านั้นนะครับ อันนี้คือใจชื่อ POLG disease เป็นโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติแล้วทำให้เป็นโรค MLD ครับ ซึ่งเป็นโรคหนึ่งที่ ทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยไม่สามารถสร้างไขมันเยื่อหุ้มประสาทได้ ไม่เคยรู้จักอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเทียบลำดับราชวงศ์ก็สืบสันตติวงศ์เป็นลำดับ อีกข่าวนึงครับ อันนี้ คนในวงการแพทย์รูปนี้เนี่ยที่ยกมาไม่ ได้จะให้เห็นความสำคัญว่าโรคมันรุนแรงอะไรไหนในราชวงศ์เป็นโรค ไม่มีประวัติการเป็นโรคพันธุกรรมในประวัติราชวงศ์ของน้องก็เป็นสาหัสนะครับ จากสองเคสที่ผมยกมาเนี่ยจะสื่อให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วกรรมอยู่หรือเปล่านะครับ ทางเดียวที่จะรู้ก็คือต้องตรวจ genetic ครับ เพราะว่า เปิดรูปคนบนท้องถนนนะครับ เรามองไปเนี่ย เรา genetic เนี่ยมันจะสามารถบอกข้อมูลอะไรบางอย่าง เพื่อให้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้ได้ว่าตัวเอง มีพาหะอะไรแฝงอยู่นะ